นิดเดียว
เอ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 
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้ะ
อุ้ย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 ดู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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่ค่ะ
<laughs>
ไปหาหมอ
ไปฉีดวัคซีน
ไปฉีดวัคซีน จ้าเองค่ะ
<laughs>
ไม่ยิ้มอ่ะวันนี้
เหมือนจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าต้องไปฉีดยา
บ๊ายบายบ๊ายบายคุณป้าก่อนลูกฮะ ฉีดวัคซีน6 เดือนค่ะ ชั่งน้ำหนักก่อนนะลูกนะ
7 โลครึ่งไหม7 โล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
7.1 เกือบ 7.2
โอเคเดี๋ยววัดส่วนสูง
ได้ค่ะ ไป
วัดส่วนสูงหน่อย
น้อง
โอเค65เรียบร้อยค่ะ
65 เซน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาวัคซีนนะคะ
ค่ะ
ทานนมอะไรเอ่ย
ยังทานนมแม่เหมือนเดิมค่ะ
นมแม่ครับ
เยี่ยมเลยวิตามินกับธาตุเหล็กยังเหลือไหมคะ
ป้าหมอ อ่า ขอเพิ่มดีกว่าค่ะเพราะว่ามันใกล้หมดแล้ว
โอเค ได้ค่ะยาลดไข้ล่ะคะ
ยังมีอยู่ค่ะป้าหมอ
โอเค ค่ะ ก็ วันนี้อายุ6เดือนจะเป็น โปลิโอคอตีบไอกรนบาดทะยักอาจจะมีไข้บ้างนะคะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็เริ่มข้าวหรือยังคะ
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วคุณแม่เชิญนั่งนี่เลยแม่ให้กินอะไรบ้างนะคะ
อ๋อ ตอนนี้ยังเป็น
ยังแค่ข้าว
โอเค
ข้าวตุ๋นผสมนมแม่อยู่ค่ะ
เยี่ยมเลยโอเคก็ประมาณ1ช้อนตอนเช้านะคะเริ่มไปกี่วันละคะ
ใช่ค่ะ เริ่มประมาณเกือบ2 อาทิตย์แล้วค่ะ
โอ้โอเคเลยงั้นตอนนี้คุณแม่เอาข้าวตุ๋นผสมน้ำต้มผักแล้วก็ไม่ต้องใช้นมแม่ละนะคะ
อืม
พอน้ำต้มผักดีคุณแม่ก็ใส่ผักลงไปได้นะคะ2-3วันผ่านก็ไข่แดงต้มสุกได้เลยนะคะปริมาณเพิ่ม1ช้อนโต๊ะ2ช้อนโต๊ะได้นะคะ
ค่ะ
จนไปถึง4-6ช้อนโต๊ะแทนนม1มื้อได้ค่ะ
โอ้
ก็จะมีข้าวตุ๋นน้ำซุปไข่แดงต้มสุกนะคะต่อไป
ไข่แดงต้มสุกคือเอามาบดละเอียดปนกับข้าวไปเลย
ขาละเอียดเลยค่ะแล้วก็อย่างสมมุติว่าน้ำซุปต่อไปก็เป็นเหมือนกับว่าต้มเนื้อสัตว์ได้แต่
โอเค
อ๋อ
เนื้อสัตว์รอกินสักใกล้ๆ7เดือนนะคะ
ได้ค่ะ
อืม
ป้าหมอก็จะเริ่มจากปลาน้ำจืดแล้วก็ค่อยปลาทะเลใกล้ๆ7เดือนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่ง
อ๋อปลา
อืม
ค่ะ
ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ได้
ค่ะ
ขอชั่งน้ำหนักใหม่ได้ไหม
ค่ะ
ได้งั้นเดี๋ยวก่อน
คะ
ได้
นะขอฟันขึ้นหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
ยังนะคะโอเคคืบกระดึบกระดึบหรือยังนะคะ
คานแล้วก็
โอเค
ยืน
ได้คุณแม่ให้น้องนอนบนเตียงได้เลย
ได้ค่ะ
ทำไมช่างใหม่อะครับ
ค่ะเดี๋ยวป้าหมอตรวจ
ใช่ คิดว่าอยากชั่งใหม่เหมือนกันเพราะมันดูน้อย
ผิด ไม่ ไม่ใช่เพราะว่าของเก่าเขาเท่าไหร่นะ
<laughs> ปกติ
ไม่จะคุณแม่เอาสมุดวัคซีนมาด้วยใช่ไหมคะ
ลืมเอามาค่ะป้าหมอก็เลย
อ๋อ โอเค
ขอ อุ้ยอุ้ยพลิกไปไป
เนี่ยจะไม่ยอมนอนหงายอีกเลยค่ะ
เขาจะพลิกตลอดเวลา
โอ้เขาเก่ง
แล้วก็นั่งเก่ง
แล้วก็จะไม่ยอม
แล้วค่ะ ค่ะ
เขาจะนั่งแล้วจะนั่งแล้ว
คว่ำจะนั่ง
ไหนนอนหงายสิคะ
ต้องมองดู
นอนหงายก่อนลูกตรวจก่อนนะ
เอา โอเค
ไม่ต้องโชว์ป้าหมอไม่ต้องโชว์ป้าหมอ
ต้อง อ่าค่ะ ต้องระวังตกเตียงนอนต้องมีที่กั้นนะคะโอเค
ครับ
ต้องซื้อเพิ่ม
แล้วก็ระวังเรื่องติดเชื้อเหมือนเดิมค่ะ
ได้ค่ะ
ไม่พาไปที่คนเยอะ โอเค
จ้องหน้าป้าหมอ
ต้องหมอดูลิ้นหน่อยนะคะ โอเค โอเค โอเคค่ะ โอเคค่ะ โอเคได้
ที่คอเขาผื่นเต็มเลยอะครับแล้วเขาคันด้วยฮะ
ออกได้ค่ะ ได้ได้เอาแป๊บหนึ่งนะคะ
ผื่นหายแล้วแล้วมันเป็นแห้ง
เออเขาคันตลอดเลย
เดี๋ยวก็หมอผื่นเป็นเหมือนกับว่าผิวแห้งแล้ว
ใช่
ๆใช่
ก็เป็นเหงื่อค่ะคุณแม่
อืม
คุณแม่ทาพวก UCB นะคะ12โอเมก้าค่ะ
เขาแพ้ตัวนั้น
แผลโอเคคุณแม่เปลี่ยนเป็นพวกฟิสิโอเจลซีบาเมดก็ได้
ได้ค่ะ สีบ้ามี
ได้ค่ะโอเก่งเลย
ช่วยกันจับเนาะ
โอเค
ฟิซิโอเจลเชส
อืม
ไหนป้าหมอดูซิคนเก่งอ่ะงั้นเดี๋ยวขวาอ้ายเก่งมากเลยโอเคเดี๋ยว
อย่าเพิ่งคว่ำอย่างลูก อ๋ออ๋อคว่ำ
เขานั่งได้
คืบละโอ้เก่งมากค่ะพัฒนาการดีมาก
กระโดดกระโดด
อ๋ออันนี้
เลย
ไป
มันลื่นมั้งคะ
ยกตัวสูงเลย
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เก่งมากเลยค่ะเดี๋ยวทำได้ดีนะ
เลยนั่งโชว์สิ
โอ้
นั่งโชว์เร็วลูกนั่งโชว์แล้ว
เก่งมากเลย6 เดือนทำได้
เอ้ยยิ้มให้ป้าหมอ
เก่งมากค่ะคุณแม่โอเคเดี๋ยวไว้เที่ยวหน้าเอามาลงโอเคตกลงเป็น7เนาะค่ะ
ไปแล้วจะไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
วันนี้
ลื่นลื่นนั่งไม่ได้อ่ะมาลูกอ่ะแป๊บนึงนะ
เป็นคอตีบไอกรนบาดทะยักเดือนหน้ามาเป็นปอดอักเสบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ป้าหมอค่ะน้ำหนักเขาต่ำกว่าเกณฑ์หรือเปล่า
ได้ค่ะ
<laughs> เพราะว่ามันถ้าเทียบกับเดือนที่แล้วมันขึ้นมาแค่ สาม
นิดเดียว
3 ขีดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเกินค่าเฉลี่ยค่ะคุณแม่
อ๋อ
โอเค
ไม่ต้องกังวลนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะโอเคเลยก็ ช่วงนี้ ข้าวจะค่อยๆเริ่มมาข้าว1มื้อ6เดือนแต่ทอ8เดือนค่อยข้าว2มื้อนะคะ
ต้องใส่น้ำมันไหมครับ
ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าพอกินอย่างอื่นได้ดีละเติมน้ำมันมะกอก5 ซีซี 1 ช้อนชาเข้าไป
5 ซีซี
โอเค
นะคะจะได้เพิ่มพลังงานได้ค่ะ
โอเค ได้ค่ะเขา ยังไม่ให้ทานแบบ BLW ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อ๋อตอนนี้ได้แล้วเหรอคะ
ก็พอดีปกติถ้าเกิดว่านั่งได้ก็จะเริ่มแต่พอดีคุณแม่บอกว่าเหมือนนั่งเริ่มได้ใช่ไหมคะค่ะคุณแม่ถ้าเกิดอาจจะเป็นแบบว่าเหมือน
นั่งได้แล้วค่ะความจริงนั่งได้ดีเลย อุ้ยนั่งลง
จับเป็นแบบชิ้นเล็กๆอย่างนั้นได้ค่ะหรือว่าถ้าเกิดจะกัดต้องเป็นแบบฝานบางๆอย่างนั้นนะคะเหมือนให้ดูดอย่างนั้นนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเป็นผักต้ม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ ได้ค่ะ โอเค
ห้ามทำเป็นลักษณะลูกเต๋านะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะติดคอ
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคลิปเขายืนนะคะเขายืนเองเดี๋ยว
ค่ะ อ๋อยืนเองเลยเหรอค่ะปกติอ่ะจะอยากให้คานคล่อง
อ่ะพี่ตีต้องช่วยละ
ยืน
ก่อนค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขายืนเองปกติก็จะเร็วไปนิดนึง6
ใช่
เดือนก็
ใช่ ตอนแรกตกใจเหมือนกันค่ะเขา
<laughs> ถ้าเกิดค่ะ
ใช่นี้ปะ
เกาะโซฟาแล้วก็
ใช่นี้ปะ
อ๋อเขาเกาะโซฟาใช่ไหมคะ
เท้า เท้าเขา
เออ
ลาบอะค่ะป้าหมอ
โอเคก็
อันนี้ควรจะต้องอุ้มเขาลงมาหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่ค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะแค่บางครั้งถ้าเกาะก็หมอไม่ค่อยซีเรียส
อ๋อ
แต่จะไม่อยู่ในท่านี้นานๆเพราะว่าค่ะอยากให้ต้นขาเขาแข็งแรงก่อน
อืม
ได้ค่ะ
ค่ะ คือเขาทำได้เนี่ยเขาเก่งเลยค่ะก็แต่ส่วนใหญ่เราก็จะพยายามให้ที่กว้างๆเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่มีที่เกาะอะค่ะเขาก็จะไปเกาะแล้วก็จะไม่คานก็จะข้าม
ใช่
step แต่เวลาเดินอะคือเนื่องจากต้นขาเขาไม่แข็งแรงเดี๋ยวเขาจะเดินขากลางหรือเขยกเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
เราอยากให้คานสวยก่อนแล้วก็ค่อยเกาะยืนได้ค่ะ
ค่อย ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวต้องไปปล่อยห้องนิดนึงแล้วก็มีคำถามถามป้าหมอให้พี่ตีช่วยอุ้มลูกก่อน
ค่ะ ได้เลย ค่ะ
ตอนนี้
ค่ะ
สคริปต์มื้อดึกอะค่ะสามารถทำได้ไหมคะป้าหมออ๋อ
ค่ะดีดีดีเลยค่ะค่ะ
สัก
เขาไม่ค่อยกินก็ไม่ต้องห่วงในมื้อดึกใช่ไหมฮะ
ก็
จริงๆควร skip ด้วยซ้ำหรือเปล่า
คือจริงๆเพราะว่าฟันจะเริ่มขึ้นละเรากลัวฟันเสียแล้วก็ตามปกติพอ
อืม
skip มื้อดึกอ่ะมื้อกลางวันเขาจะกินเยอะขึ้นนะคะแล้วก็
อืม
อืม
หมอตามน้ำหนักทุกเดือนนะคะ
ครับ
อืม
ค่ะ
โอเค อ่าฉะนั้นอย่างสมมติว่าทุกวันนี้เขากินทุก3 ชั่วโมงอะค่ะป้าหมอ
ใช่ค่ะ
ควรจะต้อง เป็นทุก6 ชั่วโมงหรือทุก5 ชั่วโมงอย่างนี้หรือเปล่าคะ
อ๋อ นมใช่ไหมคะเพิ่มเป็น
ใช่ใช่ค่ะตอนกลางคืน
ทุก อ๋อถ้าเกิดกลางคืนอะเว้นได้เลยก็อาจจะ5-6 ชั่วโมงได้แต่กลางวันก็จะ3-4
อ๋อ
ชั่วโมงเหมือนเดิม
โอเคค่ะอ๋อ5-6
อืม
ชั่วโมงโอเค
ได้เลยหลับยาวได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
ดีเลย
อืม
น้องก็สบายคุณพ่อคุณแม่ก็ได้หลับยาวขึ้นใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้
ยังไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ตื่นบ่อย
ค่ะ เออเออ
มีมา
แล้วตื่นเช้ามากด้วย
สองสามวันนี้อืม
ตื่นเช้าใช่ไหมคะดีค่ะถ้านอนเร็วตื่นเช้าป้าหมอชอบเลยฝึกเด็กแบบเนี้ยค่ะค่ะ
อ๋อ
ปกติ
เพราะ
นอนประมาณทุ่ม
เขาต้องนอน
ว่างด
ครึ่ง
กี่
ฮอร์โมนจะหลั่งดีมันเขาจะ
อืม
อืม
โตดีเลยค่ะนอนทุ่มครึ่งนี่แจ๋วเลยค่ะ
นอนทุ่มครึ่งตื่นตีห้าหกโมง
โอ้ยนี่สุดยอดเลยคุณพ่อฝึกเป็นลักษณะอย่างนี้เลยแล้วคุณพ่อแม่ก็เลย
แล้วเราก็ต้องนอนตามเขาด้วย
ใช่เราก็นอน 2 ทุ่มเหมือนลูก
ใช่ใช่กลายเป็นทำให้เราแบบว่า
เรากลายเป็น
สุดแต่
healthy ไปด้วย
ใช่ถูกต้องคุณพ่อถูกต้อง
<laughs> ดีไปเลย
ค่ะ
บางทีเขาร้องตอนกลางคืนแล้วเราหาสาเหตุไม่ได้อะครับควรสันนิษฐานว่าอะไรบ้างนะ
ส่วนใหญ่ฟันจะขึ้นคุณพ่อค่ะ
อ๋อ
จะใช้เวลานานกี่วันหรือกี่
ค่ะ ก็ เข็มเดียวคุณแม่
สงสาร
วันนี้เอาเข็มเดียวพอนะ
เข็มเดียวแต่แบบครั้งที่แล้วไหมครับฉีดแบบ
เดี๋ยวพี่ตีจับลูกไว้ก่อนเดี๋ยวนะเอาจุกๆอ๋อไม่ต้องหรอกเดี๋ยวอุ้มเอา
เข็มใหญ่
อันนี้หยดไม่มีแล้วหยดครบแล้ว
หยดครบแล้วอดเลยนะ
วันนี้ไม่ต้องกินแล้วนะ
ชอบหยดหยดด้วยนะ
ครั้งที่แล้วฉีดแบบนานด้วย
วันนี้
ก็ร้องครั้งนี้นะ
วันนี้ไม่นานโอ้ชุด
รู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้ว
ที่แล้ว IPD ก็เลย ผีเสื้อจะบินแล้วนะ
<laughs>
รู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้ว
จับมือแน่นๆ คุณแม่จับมือลูกแล้วนะ
ได้ค่ะ
ศีรษะลูก เขามองนู่นเขามองหุ่น
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
อ่ะคุยกับแม่ไปคุย
เอ๊ะเอ๋
นี่นี่
ฮะ อูอูอุตะ
นี่นี่นี่ยังยิ้มอยู่เขามองจอนี้อยู่
อุตะ เอ๊ะยิ้ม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 จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
นิดเดียวนะนิดเดียวนะ
จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
นิดเดียวนะนิดเดียว
เอ๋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 
นิดเดียวนิดเดียว
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดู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 
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ดู เห็นไฟไฟไหมลูกเอออ่ะมามามา
อันนี้นี่นี่ทางนี้ เรียบร้อยฮะ ลองแป๊บเดียว
โอเค อ่ะมาป้าอุ้มไหม ไฟไฟไฟ
ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย
ไฟไฟไฟ
ฮัลโหล ไม่เจ็บแล้วเนาะ ไม่เจ็บแล้วเนาะ
เอ๊ะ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 
หิวข้าวแล้วไปกินข้าวดีกว่า ฮัลโหล น่ากินดิ
เออ
เดี๋ยวน้าสั่งแล้วนะค่อยไปห้องนะ
สองคนค่ะ เอาไหนอันนี้ไหม
เออไป โจ๊กหมูกรอบ
ไอตัวแสบหลับเลยจะ ถ่วงเวลาให้เขาหลับก่อนขึ้นรถ
ดูปากดูปาก
<laughs> เดี๋ยวยังจุ๊บๆอยู่
ฝันว่ากินนมเหรอ
<laughs> ผัดหมูสับไข่เค็มน่าลองเลยเนี่ย ครัวซองก็น่ากิน